What the dog doing?
Huh? The fuck?
โอ้ยเฮียเย็ดแม่นี่หน้ากูใช่ไหมเนี่ยมองกี่ทีก็เหมือนเขียดเหมือนเดิมเลยกูอะไรกูจะหล่อเหมือนวัยรุ่น TikTok บ็อกตรง boxing รถเทสดีรถดีอะไรอะอะไรกูจะหล่อเหมือนเขาบ้างไม่แต่ภาพแม่งเฮียหมาขี้เลื้อนหน้าโคตรเฮียเลยก็โอเคนะครับตอนนี้มาอยู่กับเกม All Star นะครับเกมพ่อทุกสถาบันนะครับวันนี้นะครับไม่มีอาร์มนะครับไอ้เฮียอาร์มแม่งไม่ว่างนะครับไปทำงานด้วยแล้วบวกกับเวลาตอนนี้แม่งไอ้เฮียเที่ยงคืน40ไอ้สัตว์ที่มันจะเอาเวลาเนี่ยมาเล่นกับกูแล้วกูแม่งก็ดีดเล่นด้วยนะที่ดีดก็ไปล้างหน้ามาตะกี้นะครับตะกี้แม่งก็เกือบจะหลับและไอ้เหี้ยถ้าเกิดกูไม่ล้างหน้าถ้ากูหลับแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับที่ผมได้ล้างหน้าแล้วมันทำให้ผมตื่นนะครับโอเคมาคือบอกตามตรงแล้วว่าผมไม่ได้เล่น All Star มาหลายเดือนมากๆนะครับความรู้อะไรก็จะหายหมดแล้วกูลืมไปหมดเลยไอ้เหี้ยตอนนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่าเวลาตู้ตัวอะไรมาก็ควรจะสุ่มตัวอะไรนะครับคือไม่รู้เหี้ยเลยนะครับดูดิไอ้เหี้ยนี่ดีหรือเปล่าไอ้ เหี้ยนี่น่าจะโง่นะเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้โกคูแบ็คพิงอะไรเนี่ยและไอ้เหี้ยนี่ก็น่าจะเก่าแล้วน่าจะใช้งานไม่ได้ดูจากสภาพหนังหน้ามั้งละมีโหมดอะไรใหม่ไหมเนี่ยมีโหมด
Não sei.
off เหรอไม่อยากเล่นคนเดียวอยากหาเพื่อนเล่นน่ะแบบเคียงข้างกายอะไรเงี้ยมีไหมอ่ะไออาร์มก็ไม่อยู่ด้วยแบบโคตรเหงาเลยไออาร์มถ้ามึงดูคลิปนี้อยู่นะไอสักกูยังเหงาเลยเนี่ยถ้าว่างวันไหนก็มาเล่นกับกูได้นะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาเพื่อนเล่นใน
Não. É.
All Star เนี่ยแหละในเซิร์ฟเนี่ยแหละเดี๋ยวผมจะพิมพ์หาดูดิว่ามันจะมีใครแบบเล่นกับกูหรือเปล่าพิมพ์ถูกไหมวะหาเพื่อนเล่นโหมด off ครับนี่เราต้องเติมอีโมจิไปด้วยนี่อีโมจิเดียไม่เต้นี่เราต้องนี่เพิ่มแบบความน่าสงสารนะหาแบบเพื่อนเล่นด้วยอะไรอย่างงี้ไม่มีใครอยากเล่นกับกูไหมอ่ะเฮ้ยเอาว่ะมีคนมาเล่นถึงแม้เขาจะไม่ตอบกูก็ตามโอเคแต่เราก็เข้าไปเล่นเอาไอสัตว์ไอเจ้านี่ออกนะไอเฮียไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอเนี่ยนี่มึงแค่มายืนทำเชิงเหรอไอสัตว์เอ้ยเฮียเฮียกูเล่นคนเดียวใช่ไหมเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเล่นคนเดียวก็ได้ชิวชิวชิวเนี่ยโซโล่โชว์เลยเนี่ยแย่ละตังไม่พออาจจะต้องวางเซเบอร์ก่อนนะตัวก็อย่างที่เห็นนะก็ไม่ต้องถามนะทำไมตัวแม่งแบบไม่มีตัวเทพๆโหดๆเหมือนอย่างใครเขานะครับก็ผมไม่ได้เล่นนานนะครับแล้วผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับก็ตัวก็อาจจะโง่นะครับคือมันอาจจะโหดในณแต่ก่อนนะแต่ณตอนนี้แม่งมันก็พอที่จะใช้ได้แหละมันก็ไม่ได้โง่อะไรขนาดนั้นอันนี้พูดปลอบใจตัวเอง
Não. Não.
<laughs> พูดปลอบใจตัวเองก็อาจจะต้องวางตรงนี้นะถ้าอยากได้เงินไวๆเพราะว่ามอนมันกว่าจะถึงเนี่ยแล้วการที่จะได้เงินไวๆต้องฆ่ามอนนะแล้วมอนมันกว่าจะเดินถึงมันโหใช้เวลาเป็นชาติเลยเย็นไหมโอเคอาจจะต้องวางตรงนี้สักหนึ่งตัวนะก็นะครับสำหรับคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับก็สามารถแนะนำผมได้นะครับว่าถ้าเกิดเก็บเพชรได้แบบได้เยอะในระดับหนึ่งเนี่ยควรที่จะสุ่มตัวอะไรก็สามารถบอกผมได้นะแบบคอมเมนต์บอกได้นะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวไปวาง อิจิโกะดีกว่าโอเคประมาณนี้เซตอิจิโกะประมาณนี้อันนี้ผมก็เซตตามแบบตามความรู้สึกนะครับคือมือโปรเขาอาจจะเซตแบบอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมเซตอย่างนี้ก็น่าจะโอเคแหละมั้งไม่รู้ โอเคเดี๋ยวรออัพนารูโตะให้มันเต็มหมดทุกตัวก่อนเดี๋ยวผมจะเริ่ม buff นะครับ จริงๆ wave 40 มันควรจะ buff ได้แล้วนะตามความรู้สึกผมนะแบบว่าสูตรที่ผมเล่นแต่ก่อนแต่ไม่รู้สิผมอยากจะอัพนารูโตะให้มันตันให้หมดก่อนแล้วค่อย buff จะดีกว่า รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าอัพนารูโตะเต็มเนี่ยคือเราจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบว่าสมมติเรา buff อยู่ใช่ไหมแล้วเรายังอัพนารูโตะไม่เต็มอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาคอย buff แล้วต้องมาคอยอัปเกรดไล่อัปเกรดอะไรเงี้ยมันจะลำบากเอานะมันจะลำบากในการ buff เอา
โอเค
เอ้ยเฮียไม่ได้พวกมึงเนี่ยโอเคก็ดีแล้วนะที่มาได้ถึงขนาดนี้ด้วยตัวคนเดียวนะก็ถือว่าโอเคโอ้ยเฮีย quest damage หมาเย็ดแม่ต้องหา auto click แล้วกูนั่งคลิกเองเฮียเมาส์เบิ้ลแน่โอเค บอกตามตรงนะตอนเนี้ยอย่างง่วงอ่ะตอนนี้มันเป็นเวลา 01:21 แล้วอ่ะจริงๆนะเวลานี้ผมควรที่จะนอนนะแต่ผมก็ไม่อยากนอนนะกูอยากที่จะอัดคลิปอะไรประมาณนั้น โอ้ยเยี่ยมยังรับไม่หมดอีกเหรอเนี่ยโอ้ โอ้ยเหี้ยเสร็จเลยสัตว์เอ้ยเหี้ยกว่าจะเสร็จไอ้สัตว์นี่ถ้ามึงช้าอีกสักนิดนึงนี่กูหลับคาโต๊ะคอมแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ตอนนี้มีเพชรอยู่ 9,275 โหเลขสวยสัตว์เลยเย็ดไหมตัวอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยมันเป็นใครวะไม่รู้นะมันโหดหรือเปล่าแต่ก็สุ่มไปก่อนเนี่ยเผื่อฟุกได้มันมาแล้วมันดีโอ้แต่ละตัวอุบาทหมาหายสัตว์
No.
ใครมาแลกเปลี่ยนเลยเนี่ยโอ้ไม่ได้เลยคือผมก็ไม่รู้นะครับว่าไอตัวเนี่ยมันดีหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยซ่าได้แต่ม็อบไซโคอะไรเนี่ยขอเหอะขอเหอะโอ้นี่ไงออกมาแล้วโอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่แหละโอ้โหสุ่มไป4
Não.
ครั้งเย็ดแม่เหี้ยเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยกู ตัวเหี้ยสัตว์โหดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไม่รู้มันดีหรือเปล่านะไอตัวที่สุ่มมันนะคือถ้าเกิดใครรู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับก็คอมเมนต์บอกผมได้นะโอเคอย่างน้อยตานี่ก็ไม่เหงาวะมีเพื่อนมาอยู่3 คนเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดกูพิมพ์ไปแม่งจะพิมพ์คุยกูหรือเปล่าเนี่ยตะกี้กูพิมพ์แม่งก็ไม่เห็นมีใครพิมพ์ตอบกูกลับเลยโอเคนะตาแรกผมอาจจะต้องปั๊มเงินก่อนนะโอ้ยเชี่ยนี่มันมีไอ้เชี่ยนี่อะไรวะไอ้ทาจิอะไรเนี่ยตัวอะไรวะไอ้เชี่ยตัวที่มันฮิตฮิตกันอะตัวอะไรวะถ้าจะไม่ผิดตัวนี้น่าจะตัวตึงเลยเนี่ยตัวนี้ตัวตึงของวงการ
É.
All Star เลยเนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะเชี่ยอยากได้วะอันนี้ก็ donate ให้ผมได้นะอยากได้อยากมีตัวตึงๆเหมือนกับใครเขาบ้างเชี่ยมดูตัวกูเหี้ยตัวหีหมาหมายแต่ละตัวแต่มันก็พอใช้ได้นะตอนแรกก็คิดว่าเนื้อตบแม่งตกกระป๋องนะแต่พอใช้งานจริงมันก็พอที่จะใช้งานได้นะครับก็โอเค
What the fuck?
ไอตัวเหี้ยแล้วเนี่ยสัตว์เหี้ยเหี้ยเหมือนกระดอเลยสัตว์กระดอม่วงเหี้ยโอเคตีเท่าไหร่วะเนี่ย 46,794 เช็ดแม่ตัวเหี้ยไม่รู้สัตว์ เฮ้ยไอ้เหี้ยมีเซเบอร์ด้วยเอาว่ะอย่างนี้ต้องเปิดเอฟเฟกต์สักหน่อยละไอ้หัวม่วงมึงทำอะไรอ่ะเฮ้ยทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะไอ้เหี้ยโอ้ยเชี่ยดิเชี่ยนี่ไปตุ๋ยตูดชาวบ้านเขานะไอ้สัตว์ อะไรอ่ะ อะไรเนี่ยพลังเลยเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวเหี้ยบินไปได้กี้วะรีวายเหรอรีวาย6ดาววะเนี่ย เหี้ยเอาว่ะไอ้เหี้ยเออบินไอ้สัตว์ไอ้พ่นไอ้พ่นเหี้ยโดดฟันโดดฟันเท่เท่เท่ โอ้หมุนฟันหมุนฟันโอ้เหี้ยเลือดโหเลือดกระฉูดเลยอ่ะอันนั้นเลือดมึงหรือเลือดมอนวะ เอ้ย 30B ว่ะไอ้เหี้ยต้องมาแล้วว่า 40B อ่ะมีลุ้นนะมีลุ้นนะโอ้โหแต่ดูจากสภาพแล้วผมมาได้ 35B ก็ถือว่าบุญแค่ไหนละถือว่าโอเคในระดับหนึ่งสิ่งที่ทรมานที่สุดสำหรับเกมไอ้เหี้ยนี่นะครับก็คือการรับ quest damage นะครับต้องมานั่งรอแม่งสัตว์เฮ้ยไอ้เหี้ยรอบนี้ถ้ากูรับนี่กูคงแบบนอนหลับฝันดีแน่จากสภาพแล้วไปดูโลก2ดีกว่าว่าตัวตู้วายมีอะไรหรือเปล่ามีตัวเจ๋งๆหรือเปล่า โอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตะกี้มีใครเห็นเหมือนผมป่ะตะกี้แบบตอนที่แบบผมกดเข้ามาในหน้า summon น่ะไอ้เหี้ยเพชรกูแม่งมี999ไอ้เหี้ยโอ้โหนี่ตัวอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยตัวอะไรอ่ะอ๋อจากเรื่อง My Hero มันคือตัวเหี้ยอะไรวะที่มันเป็น villain น่ะ villain น่ะที่มันเลียเลือดแล้วมันทำให้อัตลักษณ์มันไม่ทำงานน่ะตัวเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์กูนึกว่ายิงจาเต่าไอ้เหี้ยช่างมันเถอะไอ้เหี้ยสุ่มไปไม่รู้ดีหรือเปล่านะไม่คิดจะออกให้กูเหลือ 1% น่ะขอได้ไหมอ่ะโหเหี้ยกรนามิ ไอ้เหี้ยไม่โผล่เลยเหรอวะไอ้เหี้ยยิงจาเต่าไอ้สัส เอ้ยไม่ออกให้กูเลยอ่ะ โอ้ยออกแล้วเอ้า เอามา โอ้ผมได้มาแล้วทุกคนผมได้ยิงจาเต่ามาเหี้ยเท่สัตว์เลยเหี้ยมึงเท่ยังไงสัตว์คือผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าไอตัวเหี้ยนี่มันโหดหรือเปล่านะเหี้ยยิงจาเต่าเนี่ยคือผมรู้แหละมันมาจากเรื่อง My Hero นะแต่ลืมชื่อนะลืมชื่อมันชื่ออะไรนะผมก็เลยเรียกมันยิงจาเต่านะถ้าจำไม่ผิดมันมีโหมด training ใช่ไหมผมจะลองไปเล่นดูดิ training นี่ไงโหมด training โอ้เหี้ยเงิน999เนี่ยความฝันกูโอ้ตี 1,266 ไอ้เหี้ยโคตรเท่มึงมันเท่ยังวะไอ้สัตว์อ้าวกูคิดว่ามอนแม่งออกมาจากตรงนี้เอาไอ้เหี้ยเฮ้ยสมอง Roblox แล้วกูอ๋อมอนมันออกจากตรงนี้ไอ้เหี้ยโง่อีกแล้ว
No.
อ้าวไอ้เหี้ยลืมเปิด skill หมาเย็ดแม่มึงทำเลยเนี่ยไอ้สัตว์เปิดเอฟเฟกต์เปิดภาพสูงๆ อ๋อเป็นการเหมือนล่องหนแล้วไปแทงจากข้างหลังใช่ไหมโอ้ติดเลือดด้วยโอ้เหี้ยเทศาสตร์แต่มันเอาเรื่องอยู่นะมันโอ้เลือดไหลแรงนะครับคือเลือดมอนที่ผม spawn มันเนี่ยแบบเลือดมันเป็นหมื่นนะแต่มันแบบแทงไม่กี่ทีก็ตายแล้วไอ้เหี้ยนี่ skill นี้น่าจะเปลี่ยนละ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะทำไรทำไรทำไรวัยรุ่นวัยรุ่น เฮ้ยเหี้ยท่าแม่งไอ้สัสโคตรเท่อะเหี้ยวีฟท่ามันแบบไอ้เหี้ยแยกล่างอะเหมือนแม่งแยกล่างอะไอ้เหี้ยอย่างวีฟอะแบบแยกล่างอะฟุบฟุบฟุบแยกมา3ล่างอะโอเคเดี๋ยวผมเสกให้ดูใหม่ว่ามันเป็นไง ดูดิไอ้เหี้ยแยกล่างแยกล่างเหี้ย3ตัวเป็นเงาเป็นเงาสีแดงด้วยเท่สัสอะไอ้เหี้ยสาวๆชอบเลยนะมึงเนี่ยมึงเท่ขนาดนี้วะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวมึงตีเป็น AOE วงกว้างเลยเหรอวะโอ้อะไรอะทำอะไรอะอะไรอะเบิกเนตรเหรอทำเหี้ยอะไรอะเหี้ยไอ้สัตว์เหี้ยแชงคูดไอ้สัตว์ใช้ฮาคิราชันเหรอไอ้สัตว์มึงอยู่จากเรื่องไมฮีโร่นะมาข้ามเรื่องไม่ได้นะไอ้สัตว์มึงจะใช้ฮาคิราชันไม่ได้นะ แต่รู้สึกว่ามันตี 20,000 เนาะผมอยากรู้ว่า 26,000 ในณปัจจุบันตอนเนี้ยหรือว่าไอตัวไอเชี่ยเนี่ยไอเชี่ยไอยาเต่าเนี่ยมันยังโหดอยู่หรือเปล่าคือมันมีคนใช้งานเยอะอยู่หรือเปล่าสำหรับคนที่รู้นะครับก็บอกผมได้นะหลายๆคนอาจจะเคยเห็นในตัวไอเชี่ยนี่แล้วนะแต่ส่วนตัวผมเห็นครั้งแรกนะครับผมก็เลยรู้สึกตื่นเต้นกับมันมากแล้วแม่งก็เชี่ยดูดิชี้ยิงจาเต่าสัตว์เทสัตว์คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีแล้วนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มันดูน่าเบื่อนะครับหรือว่ามันดูไม่ค่อยสนุกนะผมก็ไม่รู้สิเกมมันก็เหมือนเดิมอะนะถึงแม้มันจะมีตัวมาใหม่แต่แบบว่าเรื่องการเล่นการฟาร์มอะไรเงี้ยมันก็ดูเหมือนเดิมมันดูไม่มีอีเวนต์อะไรใหม่ใหม่ๆมานะมันก็วนลูปเหมือนเดิมอะเชื่อว่าในอนาคตอาจจะมีอัปเดตอะไรที่มันดีกว่านี้นะครับนั่นแหละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับโชคดีขอให้ตูสวยครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย